สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชม เช้ามื้อนี้เป็นเช้าวันพฤหัสบดี ที่ 26 เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2565 ครับ เช้ามื้อนี้ครูมวลชนมาอยู่ตลาดนัดโคกระบือบ้านดอกไม้ อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดเลยเท่าครับ ครับ งัวกำลังเข้ามาครับ <coughs> ตลาดนี้งัวเขาซอยจังน้อยนะครับก็ทยอยเข้ามา เอาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศครับของสนาม บ้านดอกไม้เฮา อีกจักน้อยสินำเรียนราคางัวให้พี่น้องฟังว่าเป็นจังไดสนามนี้ ในเช้าวันพฤหัสนี่ ชมบรรยากาศไปครับ เบิ่งบรรยากาศสวัสดีครับพ่อลุง
เออเอา
เอามาจากโตครับมัน
อันนี้ของตาเพิ่น
โอ้
อันนั้นอันนี้ของข่อย เนี่ยเดี๋ยวเอาของข่อยก่อนก็ได้เอา
ครับเอาตัวนี้ก่อนเนาะแม่ลูกป่ะนี่ โอ้ย
บ่
แม่ทั้งสองตัวนี้
พี่น้อง
พี่น้อง
เออเอื้อยน้อง นี่เอื้อยมันในท้อง8 เดือน
ครับ
อีนี่บ่ทันละท้อง
เปิดเท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้เปิด90
เปิด90,000ผสมไปพ่อลุง
ผสมแล้ว ที่ออกแล้วนะที่ออกแล้ว
ผสมไผ่ โอ้แต่จักเดือนแล้วนี่
ได้8 เดือน
8 เดือน
เออนี่ล่ะใบมัน
พ่อไผ่
พอนี่
แบบยังล่ะ วีโก้บ่แม่นบ่
เออ
ว่าแม่นตัวไอ้มดเอ็ก
เออ นี่นะพอมัน
ครับผม
ท้อง8 เดือน
ท้อง8 เดือนรับประกันหมดทุกแนว
รับประกันเบิดทุกแนว เอารอบๆเห็นไหม
90,000
มีใบมีหลอดครบ
ครับมีใบมีหลอดครับเปิดได้90,000 บาทท้องละ8 เดือนรับประกันทุกแนวนะพ่อลุง
ครับรับประกันทุกแนว
สูง140 บวกกับเผือก150ครับ
8 เดือน
ตัวนี้เดี๋ยวพ่อลุง
ตัวนี้37
เปิด37,000
ครับแม่สาวน้อย
ลูกไผ่
ลูกไอ้เทพ
KF6 KF3
อันนี้ที่31
ครับผม สูง130 บวก ต่อรองในทุกตัวนะพ่อลุง
ครับต่อรองในทุกตัว
ฝากเบอร์โทรได้พ่อลุง
097
097
0288
0288
768
768
พ่อใหญ่พูนสวัสดิ์บ้านตะแหลว
พ่อใหญ่พูนสวัสดิ์บ้านตะแล้วนะครับโทษตามเบอร์นะครับสนใจครับ ต่อรองในทุกตัวครับ
ตอนนั้นในทุกตัวเอาไปส่งก็ได้
ครับผม จักโลส่งให้ส่งตลอด
ส่งตลอด
ครับผม
แล้วแต่ราคา
ครับผม พ่อลุงสวัสดีครับ เปิดเท่าไรแม่สาววะนี่
เปิด40
แม่สาววะลูกไผ่
มัน งัวโค้มตัวแล้วครับ
สีแดงดีอยู่ครับสูงร้อย ฮอด104บ่พ่อลุง
ฮอดอยู่
40แม่สาวครับ พร้อมผสม เปิดไป40,000ครับ ต่อรองได้ ยังก็พ่อลุง
ก็ได้อยู่ของบ่ให้หลาย
บ่ให้หลายซ้ำใครได้นะพ่อลุงเนาะ ฝากเบอร์โทรบ่ครับ
เบอร์โทร 080
080
175
175
3898
3898จากไสครับพ่อลุง
นะ
จากไสครับ
จากสุวรรณโน่นนี่ล่ะ
จากสุวรรณเท่านี้เนาะ ต่อรองได้ครับเล็กน้อยพ่อลุงว่า สีแดงงามครับสูง140บวก ขอบคุณพ่อลุง โอ้สวัสดีครับแม่ลูกเท่าไรเปิดเท่าไรครับนี่
เปิด78
เปิด78,000ลูกได้จักเดือนแล้วนะครับ
ได้10 กว่ามื้อ
ลูกพ่อใด
มันนำหาหลอดก็เห็น
น้ำหาหลอดไว้
แม่น
สูงร้อย
แต่ว่าหมอไอ้นี่แหละครับหมอเช่น
สูง140บวกครับ อ่างดีอยู่ครับ ต่อรองหน่อยนะครับพ่อลุง
ครับ
ฝากเบอร์โทรนะครับ
087
087
178
178
8764
8764จากไสครับ
จากสุวรรณนี่แหละครับ
สุวรรณภูมิครับมันมาพ่อลุงขอบคุณครับขอบคุณครับ มาเสียสวัสดี
ขายโดนไป
เอาสวัสดีครับเปิดเท่าไรกับแม่ลูกว่าหัน
ฮะ
นี่มัน
3ครับ
43,000แม่นผสมไปนี่มัน
สมไปล่ะสมไป เขาว่าสมมาแล้ว
43,000ครับ ที่ลูกมัน
ครับผมตัวไหนล่ะนี่นี่แหละ
43,000นี่สองตัว
3ครับ
ต่อรองได้ ลูกกับลูกแม่
ฮะ ว่า มันตัวแห้งโพด มันซื้อบ่ได้เนาะ
43,000 บาทครับ ลูกกับลูกแม่
ซื้อรถแล้วกันรุด40,000
43,000ครับต่อรองหน่อยนะพ่อลุง
เออกันนิดหน่อย
ต่อรอง
โว้ยเอาไปกินดอกม่วงสิ
เอามา
มันขมมันขมมันบ่ขมบีมัน
นี่หมานั่นตัวทั้งรถเท่าไหร่ก่อน22,500บ่
ครับ 22,500
22,500ครับต่อรองได้ที่กันละครับ22,500มันก็แค่แน่ ท้องได้จักเดือนแล้วพ่อลุง3 เดือนแล้วครับ พอบ้านๆเนาะ เมียกับลูกเขาเท่าไหร่ก่อนนี่
แม่กับลูกกัน 22,500
22,500ลูกกับลูกผู้
ลูกผู้ยังดี
22,500ครับ ต่อรองได้ทั้งวัดแต่ครับนั่น นี่มันฝากเบอร์โทรครับ
08
08
99
99
37
37
42
42
34
34นี่มัน
ครับ
จากบ้านจานเตยฮะบ้านสังไง
ทุ่งกุลานี่
ครับทุ่งกุลา เอามันมันนะพ่อลุงขอบคุณครับ ใส่เอาเต้ามาบาทของเฮา ตัวนี้เด้ ฮะ 47,500
แม่น
ผสมจักเดือนล่ะ
วันที่ 10 มกราเขาผสมมาแต่ว่าบ่ทันได้ตรวจอยู่ข่อยเพิ่งซื้อมา
หลอดหรือโต
เรื่องตัวครับ
เรื่องโต
แต่ว่าแยกลูกมันออกไป
สูง140บวก สีบักตาลสุกครับ ตัวนั้นอีกตัวหนึ่งว่าเอาโต
แม่น
ตัวนี้เปิดเท่าไหร่ก่อน 42,000ตัวนี้40,000หยังก่อน
47,500
47,500อันนี้42,000ครับผสมไป
นี่ว่าได้3 เดือนกว่าคือกัน
3 เดือนกว่า
แต่ว่าบ่ทันได้ตรวจเรื่องสอง
สูง140บวกด้วยกันครับ
ตัวนี้ได้ลูกหนึ่งผ่านไปแล้วลูกสองมาแม่นก็อยู่ในท้อง ก็มันเป็นเขาดอคือเขาได้
ครับผม เอาว่าสองตัวเดี๋ยวเอาเตา
ครับมาสองตัว
ต่อรองจากสองตัวได้ เอาฝากเบอร์โทรเอา
082
082
157
157
4349
4349เอาเต่าจากบ้านหนองขามอัศมาศเอามันมาดาเด้อ โอ้เสียไปทางไหนเนาะเสีย วันนี้ก่อนย่างไปทางไหนก่อน
เขาบอกสอนนี่ยังบ่มาว่ามันน่ะ
เดี๋ยวเข้ามา มาสวย โอ้ยเสียมึงสวงเท่าไหร่เนี่ย ว่าสองตัว40,000น่ะ บอกกัน เสียบี้ว่าเอาตัว <laughs>
นี่ขายแล้ว
ฮะ
นี่ขายแล้ว
ตัวนี้ขายอะไรไปแล้วเอานี่
ครับ
ขายเท่าไหร่
3,000
โอ้ ขายเดี๋ยวยังแต่แม่นบ่
ยังแต่แม่ตัวแม่
เท่าไหร่ก่อนนี่
อยาก40,000ครับ
40,000โอ้ตัวบักไงผสมไปอ่ะ
แยกลูกครับเขาก็ว่าเพิ่มโตมากแหละแต่ว่าผมขายลูกมันออกไปแล้ว
โอ้ สูง140บวก เปิดไป40,000ครับแม่นี่ นี่หนูเอาใช่ไหม เปิดไป41,000อ่ะ
ไปซื้อว่าไปเนี่ยไปว่าซื้อ
โอ้ยอันนี้ก็มีเนี่ยอยู่เด้อ
เขาหักกับตาบอดปากเบี้ยวแต่มันยังซื้อได้ ในขาโท
โอ้ต่อรองได้นะเอา
ต่อรองได้ครับ
เอาฝากเบอร์โทรครับเสีย
มัก 081
081
053
053
5715
5715 เสียเมืองสวงครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ โอ้โหรู้แล้วบาดรู้แล้วเอาแล้วบาดไป
เอา แม่ลูกกันบ่เดินมันคือไปพุทธทางเดินนี่
แต่เก่าก็ยังสนเข้าดีอยู่บาดนี่คือว่าสน
เสียไว้ผูกใส่ละเอาเนี่ยมันคือจัง
รอพ่ออยากฟังเก็บขี้เงินว่าหน่อย
เอาเนี่ยไปบุจัน ใส่นั่นแม่ลูกกันไหนเป็นแม่ไหนเด่น ไปมันนิ่งก่อนให้มันนิ่งก่อน เอา ก็เสียมากับไผมื้อนี่มาผู้เดียวบ่เอางัวมาบ่ โอ้เออเอา ว่าเสียเปิดเท่าไหร่เนี่ย80ผสมได้จักเดือนแล้ว ติดบท050เหรอครับ80ติดบทครับแม่น มันเปิดไป80,000สมแยกเพศมันเถอะ ครับผม ลูกแรกมันบ่นี่ท้องแรก เขาแยกเพศสองตัวนี่บ่ ตัวนี้เปิดเท่าไรอ่าง
ตัวนี้เปิดแสนเก่าครับ
เปิดฮะ
แสนเก่า
190,000ลูกไผ่
จำไว้เลย บ่ต้องทำ
เปิด190,000
สม ที่โกไว้
เอามันยืนขึ้นกันนะ เอามันยืนขึ้นกันนะนึกว่ายืน ลูกก็ได้ลูก โชว์หุ่นจังหวัดนะ190,000ลูกก็ลูกโชว์หุ่นได้ไหม สูง140บวก
ตัวนี้สมลูกที่สอง
ลูกสองโลด โลดธรรมชาติ
ลูกแรกออกได้พอถึงเงินเขาไป ซื้อไป40,000
ครับผม
เถอะครับ ลูกมัน แต่มาสมเที่ยวนี้ผมแยกเพศไปเลย
ครับผม เข้มครับ ลูกน้อยๆอีกเด้อ
คนหน่อยนี่ 35,000
35,000สามตัวเลยบ่
ตัวนี้39 35,000สองตัว
ตัวนี้ดิ
ตัวนั้น 13,000
13,500ต่อรองได้ทุกตัวนะครับ
แม่ครับ
เอาฝากเบอร์โทรนะเสีย
เบอร์โทร 098
098
4450
4450
534
534
ครับผม
จากไสล่ะ
มหาครับ
มหาชนะชัยยโสธรเนาะ
ครับผม
ครับมันเสียขอบคุณครับขอบคุณครับ เทิกไผ่เนาะครับนี่ เปิดเท่าไหร่ครับนี่
15,500
15,500เพราะนี้หนูผิดไปสร้างไหนนอนนี่ <laughs> 15,500ครับบักเทิก ต่อรองได้เอามาจากตัวครับมัน
มาสองตัว
ตัวนี้เด้
ตัวนี้26,500ครับ
26,500
แก่
โอเค ว่าต้องมาดีดดอก นี่แต่เขาไปเหมาะแล้วบุเนี่ย
อาหารมนุษย์เนาะ
ครับ
อาหารมนุษย์
กันบ่เฮ็ดก็บ่ได้กิน
แม่นครับ
เท่านั้นแหละครับ
ตาหนึ่งต้องกินนะครับ
ครับต่อรองหน่อยนะ เอาฝากเบอร์โทรเนี่ย
ครับ098ครับ
098
68 098 683
683
7113ครับ
7113จากไสครับ
อันนี้จากสุรินทร์ครับ
สุรินทร์
ครับมาจากสุรินทร์
ครับครับมันมันครับขอบคุณครับขอบคุณ
ตัวนี้26,500ครับ
เฮ้ยสวัสดีครับเสียได้ เอารุ่นนี้สิวันนี่
เอามาเซอร์ไพรส์
เอาวัตถุรุ่นแล้วเบอร์เท่าไรครบเนี่ย
พวกนี้พวกละ33,000ครับ
33,000
33,000อันนี้32,000
33,000
ตะมุตะมิ
ครับเอาปานนี่แต่เสีย
ว่านไปน้อย
อันนี้ ผมเดิน
เปิดไปเปิด200,000ว่าน
ผมไปตั้งแต่สวยกับบ้านนี่ล่ะคันบ่ติดมือหยุดอะ ได้มาสองสนามเนี่ยนะ32,000ครับลูกกับลูกแม่
อันนี้32,000อันนั้น33,000
นี่33,000ลูกบ้านเฮาเนาะเสีย
ลูกกับพ่อนั่งอยู่นี่ละ
ลูกกับ คนข้างบ้านนี่นะ32,000กับ33,000ครับ สูงประมาณ
แตกนี่ละที
120กว่า เปียก3สูสี103ฝากเบอร์โทรครับ
088ครับ
088
318
3ยังก่อน
318
318
2792
2792เสียได้ จากบ้านงูอัศมาศอ่ะมันหมานครับเสีย พ่อลุงสวัสดีครับเปิดเท่าไหร่ก็ว่าหัน ชี้ยังก่อน หายังก่อน
56
56,000แม่ผสมอีกไปครับ
ฮะ
แม่ผสมอีกไป
ยังครับ
โอ้56,000ครับสูงร้อย ฮอด104ว่าพ่อลุง สูสีสูสี
30
ลูกผูครับเกือสูสีเหยียบฮอดคันบ่ฮอดกันยังเล็กน้อย56,000ครับ ต่อรองได้ เบิ่ง ลูกผูครับ ต่อรองได้ครับฝากเบอร์โทรในพ่อลุง
065
065
4211
4211
330
330จากไสครับ
บ่อกันขันครับ
บ่อพันขัน พ้นสุวรรณภูมิเนาะ
แม่นครับ
ครับผม เอามันหมานครับขอบคุณครับมันหมานพ่อลุง สวัสดีครับเสียใสเอามาจากโตหมดนี่เสีย
เอามาสองคน
ใส
โอ้โหลูกมันน่ะ
โอ้ นั่นมาโตสีคล้ายๆกันนี่บ่
ตัวเถอะ
ครับเปิดเท่าไหร่ครับโคมเนี่ย
67
เปิด67,000แม่นผสมอีกไป
แม่มันติดท้องกันดิ
โอ้ผสมหลอดในโตนี่
ผสมโต เดี๋ยวไปได้ลูกมาให้เดี๋ยว
ครับผม สูง140บวกครับ มาลูกมาอยู่ในแม่ซุปเปอร์กันน่ะ ใส่ตัวไหนลูกมันน่ะ
แม่นครับนี่
นั่นบ่
ตัวนี้
บักเทิกเนี่ย
แม่นเนี่ยของแท้เลย
50เท่าไหร่ก่อ60เท่าไหร่ก่อ
67
67,000ครับลูกไผครับ
ลูกก็ผสมให้บ้านเนี่ยผสมโต
ครับ 60,000ครับผม67,000คมนี่แม่นบ่ใส่
ง่วงงามเพิ่นละ นี่คม
นี่67,000ครับ
อันนี้67
ครับคมนี่เปิดเท่าไหร่กันลุง
คมนี่62
62ลูกบ้านบ้านหรือลูกไผ
ลูกบ้านเฮาหรือลูกพอพันธุ์ดีเขาละ
ผสมไป
ตัวนี้มันกำลังขึ้นเด้นั่น
สูง
กำลังขึ้น
140บวกครับ
นั่น ขึ้นบ่ทันชัดเจนดอกอีกจักสี่ห้ามื้อก็ขึ้น
ครับผม
เต็มที่
ลูกผู้คือกันทีนี่ โอ้ยลูกแม่ ต่อรองได้ทุกตัวนะพ่อลุง
ต่อรองได้
เอาฝากเบอร์โทรนะครับ
089
089
575
575
8726
8726จากไสครับ
จากอำเภอปทุมรัฐบ้านขี้เหล็ก
กระตุ้นรัฐบ้านขี้เหล็กเอาเฮียนทางบ้านนั่นลูกขันตัวนี้
ครับ
ครับเอามันมาเด้อพ่อลุงเด้อ
ครับครับ
โอ้แม่ขาวใหญ่เท่าไหร่ครับนี่ เท่าไหร่นอแม่ขาวใหญ่ครับอ่ะ ขาวใหญ่ โอ้ ผสมไปครับ โอ้50,000เท่าไหร่ครับ 55,000ต่อรองหน่อยนะพ่อลุง 55,000แม่นั่นเด้ แม่แดง50,000ครับ แม่แดงแม่นี่ผสมไปครับนี่ ท้องว่างทั้งสองตัวครับ50,000กับ55,000เอาออกจากขาลูกเอ้ย50,000กับ55,000ครับ สวัสดีครับเสียแม่นบ่ของเจ้า
ครับ
เปิดเท่าไหร่เนี่ย
เปิดไป65ครับ
เปิดไป65
3 เดือน
ท้อง3 เดือนโค้มไผครับ
ใส่ซุปเปอร์เอ็กครับ
ซุปเปอร์เอกรับประกันท้องไป
ท่านได้ตรวจครับ
อ๋อ ครับผม สูง150บวกครับ เปิดไป65,000
สนใจว่าสอนห้องแรก
ท้องแรก ว่าหันเพิ่นให้เท่าไรสนว่าหัน
เพิ่นให้62
ครับ ใช่แม่หนึ่งพุ่นบ่เปิดเท่าไรแม่นี่
แม่นั่นเปิด70ครับ
70
เมษาเนี่ยครับเดือนเดียว
ทับไผ
ครับบอกนี่ยัง อยู่ในใบ
อ๋อ สูงร้อยเท่าไร40บวกคน50บน
50
50ตัวลองไหนต้องสักสองตัวเนาะครับฝากเบอร์โทรให้นะเสีย
085
085
508
508
7673
7673จากไสครับ
ไอ เกษตรวิสัย
เกษตรวิสัยเอามันมาเด้อขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้เพิ่งควบพี่บัตร โอ้ของไผ่นอนนี่นอกโคมนี่ คือเลยอยู่ครับ มันมาเบิ่งโคมงามๆไปกันนะ สวัสดีครับ เปิดเท่าไดล่ะ
ครับเจ้าของเพิ่น
พ่อลุงสวัสดีครับเปิดเท่าไดเนี่ยหัวหลายๆนี่ ตัวนี้เปิดเท่าไดโคมนี่ครับผม เฮ้ย
สองแล้ววะ
ฮะ
สองแล้ววะ
120,000ลูกไผ่
ได้บ่ได้ครับ บ่ได้ถามเพิ่นซื้อมา
มีอันผสมอีกไป
สมได้2 เดือนแล้วครับ
ผสมหลอดให้โต พ่อไหน
ที่ทำหนึ่งครับ
KF31 สูง150บวกครับ ลูกกับลูกแม่เปิดไป120,000คันแยกวะครับ
แยกครับ
แม่ขายเท่าไหร่
แม่ว่าหา
แม่ว่า55,000
ลูกหกหาครับ
ลูก65,000ตัวไหนอีกครับบัดนี้ ตัวนี้เปิดเท่าไหร่นี่
ไม่ได้สมครับตัวนั้นแถวข้างบน
หาเท่าไหร่55,000เปิดไป55,000ครับต่อรองได้อยู่แล้วครับ พวกนี้แม่นว่าอ่ะ ฮะ โอ้ เปิดเท่าไหร่ครับแม่ลูกอ่ะ67โอ้นี่ติดลูกวะน่ะ โอ้67,000ครับนี่ ลูกกับลูกแม่ครับ ลูกกันควบโตหิ้วหลอดวันพะลุง
โอ้โหคือกัน
65,000เบิ่งราคางัวครับอันนี้65,000ต่อรองหน่อยนะพ่อลุงเนี่ย
ครับ
เบิ่งเถอะแล้วเบิ่งเถอะแล้วพ่อลุง
พอเบิ่งเอา
เบิ่งเอาครับ
เดี๋ยวว่าตัวกัน ไม่ได้สมนะ สมจะเทียนมา บอกครับ สดจริงๆเลย ไม่ได้ขึ้นแล้วล่ะ
ได้เอาแล้วก็เอาคือเก่านั่นแหละ
ซื้อหรือเปล่าครับนี่
ซื้อแล้วจ้า
ซื้อเท่าไหร่เนี่ย
37
อ๋อ37,000ครับ
เดี๋ยวแม่มัน
ครับ แม่ลูก37,000ครับ
บ่ได้เอาบักเอาบักอัน
ลูกกับลูกแม่ กล้วยไผ่นอครับเนี่ย
นั่นไฟเรา
เปิดเท่าไหร่ครับอ่ะ
เปิดไว้23ครับ
23กล้วยถึก
กล้วยถึกต่อได้
เปิดไป3ไป23บ้านเรา เปิดไป23ครับ23ฝากเบอร์โทรป่ะครับ
เบอร์โทรครับฝาก062
062
989
989
7075ครับ
7075จากไสครับอ่ะ
จากศิลาลาดครับ
จากศิลาลาด ตามนี้แหละครับเปิดไป23,000ต่อรองได้คือกันเก่าแล้วครับ เอาตันเจ้าขายแล้วบ่
บ่ครับ
ใส่แม่มันน่ะ
เมียมัน บ่ได้มา
โอ้เอาอยากได้เท่าไหร่นี่
ก็เลยเปิด27,000
27,000ข่อยว่าจะบอกเจ้าแปลง่วขึ้นรถมานำจังมื้อนี่มือรุดจังเอา27,000 27,000ครับ
เดี๋ยวมาเลย กันดื้อได้เลย ดึงบ่ฟังได้
จะค่อยได้เข้า
<laughs> ได้เมาก็ยังไข่ก่อนแบบดึงคว้าอยู่บ่คันนี่ดอก
ไปเกิดเจ็บที่แล้ว
เจ้ามาสองตัวแม่นเดี๋ยวกันใส่ตัวหนึ่ง เอาเจ้าบาทคมนั่น
37,000ครับ
37,000 37,000ครับ ลูกแม่ 37,000 37,000ต่อรองได้ทุกโตแล้วครับ เพิ่นเปิดเลยซื้อดอก เอาตันฝากเบอร์โทรเอาตัน
ไปที่น้ำบ่ปี
ฝากเบอร์โทร
08
08
333
333
754
754
03
03ห้อยตัน
เมืองสวง
เมืองสวงครับมันหมานครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ เปิดแล้วแต่ห้องนี้มันจัดเปิดเท่าไหร่เนี่ย
เปิดแล้ว
เปิดเท่าไหร่ เปิด29เมียสาวหน่อย
นาดาวๆนั่นนาโอ้พูดอ่ะ
เปิดไป29,000
แม่ลูก
ไปยังกันคุณลูกได้บัตรซื้องัวบ่ เออหาเบิ่งลูก ให้คุณเฮียบุญจันทร์ 26,000เอา เกิดตัวได้อ่ะนี่
ตัวไป57ครับผม
57,000ผสมไผ่
ผสมกับ
KF31 บ่
KF31ครับ4 เดือน
4 เดือนรับประกันท้องไปเศร้าไป
รับประกันทองครับตรวจทองให้เรียบร้อยเศร้าเรียบร้อย
เศร้าเรียบร้อยรับประกันมาทุกแนวเนาะ
ทุกอย่างครับผม
ซี่เท่าไหร่ก่อน
57ครับ
57,000
ครับผม ต่อรองได้
ต่อรองได้ครับสูง104บ่140บ่
แม่นครับ
140บวกครับ ต่อรองได้ ฝากเบอร์โทรเนี่ย
098ครับ
098
139
139
4400 4407
4407จากไสครับ
เมื่อมาจากอำเภอเมืองร้อยเอ็ด
อำเภอเมืองเลยเอามันมาได้แล้วขอบคุณครับขอบคุณครับนี่แหละครับ ต่อรองได้ครับตามเบอร์โทรนี่ครับ นี่ครับคือราคางวดตลาด นัดโคกระบือบ้านดอกไม้อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดเท่าในเสาร์นี้นะครับ นำรายงานให้พี่น้องรับทราบแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากตอนพี่น้องไว้ซ้ำนี่ กดไลค์กดแชร์ครูมวลชนด้วยนะครับเด้อสาธุ ข้าวเข้ามาสบายดี